เรียกได้ว่ายังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับสถานการณ์การปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับที่ยังคงมีความตึงเครียดถึงแม้ว่าเหตุการณ์การปะทะจะเบาลงไปแล้วก็ตามนะครับซึ่งทั้งนี้สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนี้ครับก็ได้มีการรายงานนะครับว่าทางด้านของประเทศไทยและก็กัมพูชานะครับก็ได้มีการจัดการประชุมเจรจากันรอบใหม่นะครับหรือว่า GBC ในระหว่างวันที่ 4-7 สิงหาคมนี้นะครับที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะครับโดยคาดว่าน่าจะมีการหารือเกี่ยวกับเรื่องของเขตแดนความมั่นคงแล้วก็การส่งคืนเชลยศึกนะครับหลังจากที่ไทยเราได้ส่งคืนทหารกัมพูชานะครับจำนวน2นายจากทั้งหมด 20 นายนะครับที่ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่และนอกจากนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลอีกเรื่องนะครับก็คือเรื่องของการพบโดรนไม่ทราบฝ่ายนะครับที่บินเข้ามาใกล้พื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับซึ่งทางด้านของกองทัพไทยนะครับก็กำลังติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากมองว่าอาจจะมีผลกระทบต่อพื้นที่ทางทหารนะครับรวมไปถึงความมั่นคงของประเทศอย่างมากเลยทีเดียวครับ และนอกจากนี้นะครับทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ได้มีการออกแถลงการระบุนะครับว่าตอนนี้ประเทศไทยยังคงปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดแล้วก็ไม่เคยมีเจตนาโจมตีหรือว่ารุกรานกัมพูชาแต่อย่างใดพร้อมกับเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะครับใช้สันติวิธีในการแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งทุกอย่างนะครับและถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้จะเริ่มสงบลงแล้วนะครับแต่ว่าประชาชนในพื้นที่ชายแดนก็ยังคงต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของสถานการณ์นะครับรวมไปถึงยังมีความวิตกกังวลต่อความปลอดภัยของชีวิตและก็ทรัพย์สินอีกด้วยนะครับรวมถึงทางด้านของรัฐบาลล่าสุดนี้ก็ได้มีการออกมาประกาศอนุมัติเงินเยียวยาสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีเหตุการณ์สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 2 สิงหาคมนะครับโดยทางด้านของครม.นะครับได้มีมติเห็นชอบกรอบวงเงินงบประมาณนะครับจำนวนกว่า 400 ล้านบาทเพื่อที่จะเยียวยาทั้งข้าราชการและก็ประชาชนนะครับทั้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตอีกด้วยนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับนอกจากเรื่องของความคืบหน้าของสถานการณ์แล้วนะครับเมื่อเร็วๆนี้ก็ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นดราม่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของคุณกันจอมพลังนะครับที่ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวนั้นได้มีการไปลงพื้นที่ช่วยเหลือทหารไทยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่ามกลางความตึงเครียดจากเหตุการณ์ยิงปะทะกันนะครับที่ด่านปราสาทตาเมือนธมนะครับโดยทางด้านของคุณกันจอมพลังนะครับได้ทุ่มเทแรงแล้วก็ทรัพยากรส่วนตัวรวมไปถึงเดินทางลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะครับนานกว่า 2 เดือนเต็มๆเพื่อสร้างถนนลำเลียงสะพานบังเกอร์หลบภัยนะครับรวมไปถึงส่งมอบรถ ATV แล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นอื่นๆนะครับให้กับเจ้าหน้าที่กว่า 20 ฐานชายแดนนะครับเพื่อเสริมกำลังแล้วก็ความปลอดภัยอย่างเร่งด่วนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ได้เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับโดยบางคนกลับมองนะครับว่าการกระทำครั้งนี้ของคุณกันจอมพลังนะครับอาจจะเป็นการแทรกแซงบทบาทของรัฐหรือเปล่านะครับพร้อมกับตั้งคำถามอีกด้วยนะครับว่ากองทัพทหารไม่มีงบประมาณหรือยังไงหรือว่าคุณกันจอมพลังพยายามที่จะเป็นฮีโร่กันแน่ ซึ่งล่าสุดนี้นะครับทางด้านของนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชื่อดังนะครับอย่างคุณมาร์ค พิตบูลก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับพร้อมกับได้ออกมาเตือนคุณกันจอมพลังตรงๆนะครับโดยระบุว่าเรียนคุณกันจอมพลังด้วยความเคารพการที่คุณกันจอมพลังเข้าช่วยเหลือสนับสนุนกองทัพผมชื่นชมจากหัวใจครับแต่ว่าผมไม่เห็นด้วยที่จะเอามาลงโพสต์แบบนี้ครับมันเหมือนกับเป็นการประจานถึงความไม่พร้อมและความขาดแคลนของกองทัพทั้งยังเป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงจุดที่เป็นความยากลำบากของทหารไทยมันจะทำให้ศัตรูรู้จุดแข็งและจุดอ่อนของเราครับผมเชื่อในเจตนาบริสุทธิ์ที่อยากบำรุงขวัญและกำลังใจของนักรบไทยแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในสภาวะของสงครามที่ต้องชิงความได้เปรียบเราต้องให้ศัตรูรู้เรื่องของฝ่ายเราน้อยที่สุดดังนั้นบางเรื่องก็ไม่จำเป็นจะต้องเอามาเปิดเผยเราแอบสนับสนุนกันเงียบๆก็น่าจะดีกว่าครับแนะนำด้วยความเคารพ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของเจ้าตัวอย่างคุณกันจอมพลังเองนะครับก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเจ้าตัวนั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลระบุนะครับว่าผมไม่ได้ทำเพราะว่าต้องการคำยกย่องใดๆแต่เพราะว่าเจ้าหน้าที่หน้างานร้องขอและระบบราชการบางส่วนตอบสนองไม่ทันต่อสถานการณ์ฉุกเฉินผมไม่ได้เป็นฮีโร่แต่ว่าผมแค่ตอบสนองให้เร็วที่สุดเมื่อเขาต้องการเพราะว่าพี่น้องทหารไทยไม่ควรที่จะรอความช่วยเหลือจากระบบที่ล่าช้าในเวลาที่คับขันแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นดราม่าไม่น้อยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันการลงพื้นที่ของคุณกันจอมพลังในครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าได้รับเสียงชื่นชมในสังคมนะครับแล้วก็ได้รับคำขอบคุณจากประชาชนในพื้นที่ชายแดนไม่น้อยเลยทีเดียวครับและทั้งนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับทางด้านของกองทัพภาคที่2นะครับก็ได้มีการออกมารายงานนะครับว่าเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางด้านของพลโทบุญสินพาดกลางนะครับแม่ทัพภาคที่ 2 ได้มีการเดินทางขึ้นไปที่ภูมะเขืออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจเหล่าพลทหารพร้อมกับรับฟังสถานการณ์นะครับรวมถึงได้มีการตรวจดูภูมิประเทศนะครับเพื่อประเมินสถานการณ์แล้วก็ตรวจดูชีวิตความเป็นอยู่ของลูกน้องในพื้นที่ฐานปฏิบัติการอีกด้วยนะครับและนอกจากนี้ยังได้มีการชื่นชมเหล่ากำลังพลในการปฏิบัติการยึดคืนอธิปไตยของไทยนะครับที่ผ่านมาอีกด้วยพร้อมทั้งเน้นย้ำอีกด้วยนะครับว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เหตุการณ์จะเริ่มสงบลงแล้วแต่ว่าขอให้ทุกคนอยู่ในความไม่ประมาทขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติด้วยความปลอดภัยรวมถึงขอให้ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงก่อนที่หลังจากนั้นนะครับจะได้มีการมอบหมายให้กำลังพลนะครับทำการเปลี่ยนธงชาติไทยนะครับให้ผืนใหญ่กว่าเดิมพร้อมกับได้มีการนำร้องเพลงชาติดังกึกก้องนะครับบนยอดภูมะเขือร่วมกันอีกด้วยนะครับ
บางคนครับถามผมว่าทหารกับตำรวจเนี่ยเขาไม่มีงบเหรอทำไมผมต้องจัดนู่นนี่นั่นให้ตลอดผมเนี่ยมันดูแปลกๆนะผมอยากจะบอกทุกคนอย่างนี้คือพวกเขาอะมีงบครับแต่ของที่ผมจัดไปอะคือของที่มันต้องใช้แบบเร่งด่วนมากๆยกตัวอย่างพวกรถขนกระสุนที่ส่งเข้าไป3สมรภูมิพวกชุดเกราะเลเวล4ของพวกนี้ครับถ้าเราจัดซื้อตามระบบมันอาจจะไม่ทันการผมกับ FC เนี่ยก็เลยจัดให้เขาแบบเร่งด่วนแล้วผมจัดวันนี้พรุ่งนี้เขามีของใช้ทันทีบางทีวันนี้ก็ได้ใช้ของเลยด้วยซ้ำซึ่ง ผมมาอยู่หน้างานจริงๆทุกคน ผมอยู่ที่นี่มากว่า 2 เดือนแล้ว ผมได้เห็นปัญหาจริงๆ ผมรู้ของจริง ผมมาตั้งแต่มาอยู่ที่นี่คลุกคลีกับทั้งชั้นผู้น้อยแล้วก็ชั้นผู้ใหญ่ที่ชายแดนเนี่ยเยอะมากๆ ได้ไปมากว่า 20 ฐาน แล้วก็ดูแลกว่า 20 ฐาน ฐานไหนที่บอกไปยากๆโหดๆผมไปมาหมด แล้วก็ไปแก้ปัญหามาเยอะแยะมากมาย ผมรู้นะว่าผมอาจจะทำให้ทุกคนน่ะรักผมไม่ได้ แล้วก็ทำให้ทุกคนน่ะเข้าใจผมไม่ได้ แต่ผมแค่อยากจะบอกว่าสิ่งที่ผมทำไปอ่ะมันไม่ได้สูญเปล่านะเว้ย แล้วผมยังมีอีกหลายอย่างที่ยังคงทำอยู่ทุกคนใครที่เชื่อมั่นในผมอยากลุยไปกับผม ท่านกดติดตามไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูว่าสิ่งที่ผมทำผมทำอะไรไปบ้างนะ อัปเดตตลอดเรื่อยๆแหละนะ กดติดตามไว้ครับ ส่งมอบเรียบร้อยครับ รถทั้ง 3 คันที่ใช้ขนกระสุน ขนอุปกรณ์ทางทหาร ขนเสบียงเข้าไปสู่หน้าแนว ซึ่งรถชุดนี้มูลค่า 2 ล้านกว่านะ ซึ่งก็มีบางคนครับบอกว่ามันแปลกๆนะ มันจำเป็นเหรอ บางคนก็บอกว่าเขามีงบอยู่แล้ว ซึ่งมันใช่ครับเขามีงบอยู่แล้ว แต่กว่าที่มันจะได้ใช้เนี่ยมันไม่ทันการครับ บางทีเนี่ยรถเนี่ยถูกบึ้มไปในสมรภูมิ บางทีรถไม่เพียงพอ จะหามาทดแทนเนี่ยตามระบบเวลานี้ผมเชื่อว่ามันไม่ทัน แต่ถ้าผมกับ FC รวมพลังกันเนี่ยวันนี้คือได้ใช้เลย คือชีวิตของทุกคนที่อยู่แนวหน้าเนี่ยเวลาทุกนาทีมันมีความหมายมาก ซึ่งผมมาอยู่ชายแดนตั้งแต่ก่อนที่จะมีปัญหา ผมมาอยู่หน้างานจริงๆ ผมโทรคุยกับผู้การหลายหน่วยเนี่ยทุกคืนเพื่อถามปัญหาแล้วก็หาทางช่วยกันแก้ ผมจะพูดเสมอเลย ถ้าผมทำสิ่งใดให้ทุกคนเข้าใกล้คำว่าปลอดภัยและชัยชนะ ให้บอกผมมาได้เลย ผมทำให้ทุกอย่างของที่ผมบอกทุกคนไปทุกอย่างมันจำเป็นจริง ๆ เขาต้องการกันจริง ๆ แล้วเขาก็ใช้กันจริง ๆ ทุกคน แต่ถ้าสิ่งที่ผมทำไปมันอาจจะไม่ถูกใจหลาย ๆ คนว่าผมมาได้เลยนะครับนะวันนี้ผมถือว่าภารกิจของผมผมทำสำเร็จแล้ว ผมส่งรถ 3 คันเข้าไปถึง 3 สมรภูมิ แล้วตอนนี้มันก็ได้ทำหน้าที่ของมันคือขนกระสุนขนเสบียงขนน้ำมันขนอุปกรณ์ทางทหารเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวหน้าทุกคนครับใครอยากจะช่วยไปกับผมท่านไปที่บ้านฟ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ได้เลย ส่วนใครที่อยากจะติดตามภารกิจเราอยากช่วยไปกับเราท่านกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวเราผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบเรื่อยๆกดติดตามไว้ครับ มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ได้รับการอัปเดตจากทางทหารครับ ว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตจากการปะทะ กับผู้ลุกลานที่ริมชายแดน ถึง 15 คน ทางมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เตรียมมอบเงินให้คนละ 1 ล้าน รวมเป็นทั้งหมด 15 ล้าน หากใครสามารถที่จะติดต่อกับทางครอบครัวของผู้สูญเสียได้ รบกวนช่วยแจ้งผมทีนะครับ หรือทางครอบครัวถ้าเห็นทางโพสต์นี้สามารถติดต่อมาหาผมได้ที่บ้านฟ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เช่นเดียวกัน ผมฝากทุกคนช่วยกันส่งต่อเพื่อไปให้ถึงครอบครัวพวกเขาด้วย สุดท้ายนี้ผมกันจอมพลัง มูลนิธิกันจอมพลัง FC ทุกคน ทีมงานทุกคน ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสีย และขอสดุดีความกล้าของทุกๆคนด้วย ฝากทุกคนส่งข้อความนี้ไปให้ถึงครอบครัวพวกเขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ส่งมอบเรียบร้อยครับ ชุดเกราะกันบึ้ม 15 ตัวให้กับทหาร TMAC เป็นชุดเก็บกู้ทุ่นบึ้ม ซึ่งถ้าใครจำได้ครับ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้เจอกับชุดทหารชุดนี้ในป่าลึกประมาณ 20 กิโล ซึ่งพวกเขาเข้าไปเก็บกู้ทุ่นบึ้ม แล้วผมดันเหลือบไปเห็นชุดของเขาเนี่ยมันดูเก่า ก็เลยจัดแบบทันสมัยกว่าเดิม มีน้ำหนักเบากว่าเดิมมาให้ครับ โดยมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ร่วมกับกรมกิจการพลเรือนกองทัพไทยครับ ช่วยกันจัดซื้องบประมาณ 400,000 กว่าๆแล้วอายุการใช้งานเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวถึง 10 ปี ซึ่งอันนี้คือตรงตามเป้าหมายของเราเลยครับ ถ้าเราใช้เวลาจัดซื้อตามระบบชุดเกราะเนี้ยมีไม่ต่ำกว่า 6 เดือน หรือไม่อาจจะทะลุ 1 ปีไปเลย แต่พวกเราใช้เวลาเพียงแค่ 1 อาทิตย์เท่านั้น แล้วนี่คือความพิเศษของพวกเราครับ ของดีไม่แพง ไม่ติดระบบตรงตามความต้องการแล้วได้ใช้งานจริง ที่บอกว่าใช้งานจริงก็เพราะหลังจากที่พวกเขารับชุดเกราะของพวกเราไปเพียงแค่ 1 วัน เขาก็ไปกู้บึ้มกลางถนนเลยครับ แล้วนี่คือภาพแบบพุ่งขึ้นมาเลยเอาทุกคนครับใครอยากช่วยไปกับผม คิดว่าพวกเราทำถูกต้องแล้ว ทุกคนไปที่บ้านฟ้าครับ มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ จะมีช่องทางให้ทุกคนสนับสนุนอยู่ แล้วยังมีอีกหลายอย่างที่พวกเรากำลังทำและเร่งทำทุกคนกดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอะไรแบบนี้ให้ดูกันเรื่อยๆ กดติดตามไว้ครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์